ไทยเองก็กำลังจะเข้าสู่โรคประจำถิ่น หลายคนก็มีคำถามว่าเราจะต้องเตรียมตัวรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรนะคะ วันนี้ The Active ได้ร่วมมือกับภาคประชาชนในนามของเครือข่ายคอมโควิดค่ะ จัดเวทีสาธารณะขึ้นมานะคะ ชื่อว่าเท่าทันโรค เท่าเทียมการนับถอยหลังโควิด สิบเก้า สู่การเป็นโรคประจำถิ่นนั่นเอง เพื่อสร้างความเข้าใจเรื่องนี้กันให้มากขึ้น สร้างสมดุลให้เกิดขึ้นในสังคมนะคะ คุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยรายงานสดเรื่องนี้มาจากมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยนะคะ คุณวชิรวิทย์คะ
การป้องกันการตรวจหาเชื้อและการรักษาอย่างสมเหตุสมผลคือข้อสรุปจากเวทีสาธารณะที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับโดยในรายละเอียดนั้นไปไกลถึงขนาดที่ว่ามีข้อเสนอให้ยกเลิกการตรวจเชื้อผ่าน เอ ที เค แล้วก็มีการพูดถึงการรักษาตัวเองที่บ้านโดยไม่ต้องเข้าระบบยังพูดถึงแนวคิดของการเลิกกักตัวเปลี่ยนมาเป็นการแยกกักตัวซึ่งผู้ติดเชื้อยังสามารถออกไปทำธุระภายนอกได้ครับ เสียงสะท้อนจากชุมชนหลายแห่งที่เข้าร่วมเวทีสาธารณะในครั้งนี้นะครับถ่ายทอดประสบการณ์การรับมือกับโควิด สิบเก้า ในการระบาดทุกรอบที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันกำลังเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นแต่พบว่าความกังวลความหวาดกลัวยังคงมีอยู่ทำให้การปฏิบัติตัวมีความสับสนยกตัวอย่างเช่นกรณีเจอจ่ายจบให้ผู้ติดเชื้อเดินทางไปที่โรงพยาบาลเองและให้กลับมากักตัวที่บ้านในขณะที่ยังห้ามออกไปภายนอกซึ่งสร้างความลำบากต่อการใช้ชีวิตเพราะไม่มีการส่งข้าวส่งน้ำครับ ปัจจุบันการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนมีหลักฐานยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าก่อโรครุนแรงน้อยลงผู้ที่ติดเชื้อส่วนใหญ่แทบไม่มีอาการหรือว่ามีไข้เพียงวันเดียว ต่างจากสายพันธุ์เดิมที่เชื้อมักจะเข้าไปสู่ระบบทางเดินหายใจส่วนล่างหรือเข้าไปถึงปอดแต่ปัจจุบัน จะอยู่ที่ระบบหายใจส่วนบนเท่านั้นนะครับแล้วก็มักเกิดอาการรุนแรงกับกลุ่มเสี่ยงขณะที่ภูมิคุ้มกันของประชากรในประเทศก็มีเพิ่มมากขึ้นทั้งจากสัดส่วนการฉีดวัคซีนและจำนวนผู้ติดเชื้อแพทย์หญิงนิตยาผู้อำนวยการสถาบันเพื่อการวิจัยและนวัตกรรมด้าน เอช ไอ วี จึงระบุนะครับว่ารัฐต้องออกมาพูดให้ชัดว่าคนที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยอาจไม่จำเป็นต้องเข้าสู่ระบบการรักษาแล้วเพราะสามารถรักษาตัวเองได้ในขณะเดียวกันก็คงต้องยกเลิกการตรวจหาเชื้อเมื่อจะเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นครับ
เรากำลังสร้างความคิดที่มันย้ำๆซ้ำๆกับสังคมว่าการตรวจแล้วลบแปลว่าไม่ติดเชื้อ ซึ่งอันนั้นคือความเชื่อที่ผิดนะคะนะอันที่หนึ่งเนาะอันที่สองก็คือว่าเราก็กำลังทำการที่เราจะบอกเป็น
ค่ะ
endemic นะคะ endemic ไม่ได้แปลว่าไม่มีการแพร่ระบาดเยอะ เพียงแต่ว่าการแพร่ระบาดนั้นมันไม่เป็นภาระของระบบสาธารณสุข เรายอมรับมันได้ค่ะแล้วเราจะไปค้นหาเคสที่ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเข้าสู่ระบบสาธารณสุขเนี่ยอย่างไร
ครับ
เพื่ออะไรเพื่ออะไรแล้วจะนำไปสู่ความสิ้นเปลืองไปถึงแค่ไหนนะคะ แต่สิ่งที่ตัวเองคิดว่าสำคัญกว่าคือการตอกย้ำภาพนั้นนะคะว่าทำไมเรายังยังคิดว่า เอ ที เค จะเป็นเป็น เป็นอะไรอะคะเป็นเป็นสิ่งพิเศษนะเนาะที่จะทำให้ทุกคนบอกได้ว่าตัวเองแบบปลอดภัยกว่าคนอื่นอะไรประมาณ
ด้านรองเลขาธิการสปสช.ก็ระบุนะครับว่าตั้งแต่การระบาด หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีหน่วยบริการเบิกเงินค่ารักษามาแล้วกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท ในขณะที่จ่ายไปแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท หรือว่าจ่ายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งทั้งหมดเป็นเงินที่รัฐบาลกู้มา การระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนยอมรับว่าต้องลดค่าใช้จ่ายลงจากเชื้อที่ลดความรุนแรงลงที่ผ่านมาสปสช.บอกว่าแบกรับความคาดหวังของประชาชนผู้ติดเชื้อที่วิ่งเข้าสู่ระบบอย่างน้อยต้องโทรหา หนึ่งสามสามศูนย์ ในช่วงพีคมีผู้โทรเข้ามา เจ็ดถึงแปดหมื่น สายต่อวันไม่สามารถจะรับได้หมดทั้งหมดนะครับนำมาสู่การปรับไปเป็นการรักษาแบบผู้ป่วยนอกหรือว่าเจอแจกจบเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาและก็ขอยืนยันว่าการปรับแนวทางการรักษาเป็นเหตุผลทางการแพทย์ไม่ใช่เหตุผลเรื่องงบประมาณที่ขาดแคลนหรือไม่เพียงพอครับ
เฮ้ยเป็นเพราะรัฐบาลไม่มีตังค์เปล่า เลยเลิกเปลี่ยนระบบ การจ่ายเงินจากเดินให้อยู่ เอช ไอ ซะอยู่สิบวันมีน้ำมีท่ามีอุปกรณ์ไปจ่ายแจกให้แต่เปลี่ยนมาเป็น
ค่ะ
โอ พี กลายเป็นว่าเฮ้ยแสดงว่ารัฐบาลค่อยๆไม่มีตังค์ป่ะทั้งทั้งทั้งที่แนวคิดเรื่องของการจะเปลี่ยนผ่านไอ้โรคติดต่อรุนแรงเป็นโรคประจำถิ่นหรือโรคที่เราเจอกันทุกวันเนี่ยมันเป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นแล้วเราอยากจะทำความเข้าใจกับมันให้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
โดยใช้ไอ้มุมมองของการจ่ายเนี่ยนะคะมาช่วยจัดการความรู้ความเข้าใจแล้วก็จัดการความคิดของผู้ให้บริการด้วยนะเราเชื่อว่าไม่ใช่แค่ประชาชนที่จะค่อยๆคล้ายๆเฟดเอาจากความรู้สึกความรุนแรงของมันนะ
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่นางอารีคุ้มทรัพย์ตัวแทนเครือข่ายโควิดคอมโควิดนะครับก็บอกว่าอยากจะให้รัฐบาลพูดให้ชัดเรื่องแนวทางการกักตัวที่อาจต้องยกเลิกใช้แนวทางนี้เปลี่ยนไปเป็นการแยกตัวเองเพื่อให้ผู้ติดเชื้อสามารถดูแลตัวเองได้ออกไปซื้อยาซื้ออาหารเองได้ด้วยการป้องกันตัวเองและต้องสร้างความเชื่อใหม่ว่าอย่าฝากความปลอดภัยไว้กับคนอื่นครับหลายข้อเสนอที่ดูก้าวหน้าไปมากนะครับทำให้แพทย์ระบาดวิทยาจากกรมควบคุมโรคที่เข้าร่วมเวทีสาธารณะในวันนี้บอกนะครับว่าคงจำเป็นจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทบทวนและก็รีวิวอีกครั้งหนึ่งความช้าความเร็วในบางข้อเสนอคงต้องมีการทบทวนอย่างรอบด้านนะครับบางข้อเสนอสามารถทำได้ในตอนนี้แต่บางข้อเสนออาจจะจำเป็นต้องใช้เวลาอีกสี่เดือนข้างหน้าไปพร้อมๆกับการประกาศเป็นโรคประจำถิ่นของกระทรวงสาธารณสุขครับ
ขอบคุณคุณวชิรวิทย์นะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตว่าสิ่งที่ที่ประชุมสบคชุดใหญ่จะพิจารณากันวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะสอดคล้องกับมุมมองของภาคประชาชนเช่นเดียวกัน เพราะว่าจะเตรียมผ่อนคลายมาตรการกันแล้วนะคะ ทั้งการปรับโซนสีการจัดกิจกรรม